เทคนิคขึ่นแรงค์สูงๆ ก่อนอื่นเลยนะครับผมผมต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์จริงนะผมที่ผมได้ไต่ rank ขึ้นมาจนถึง Master นะครับผม ไม่ได้มัวทรงขึ้นมานะครับผมนะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดู rank Apex Legends Mobile ก่อนนะว่า rank Apex Legends เนี่ยมี rank อะไรบ้างนะผม rank แรกนะ ซึ่งเป็น rank ที่มีแต่ bot rank หนึ่งพัน ถึง สองพัน คะแนนนะครับมีแต่ bot rank นี้ก็บอลนะครับบอลก็มีแต่ bot เหมือนกันนะครับผม สองพัน ถึง สามพัน นะครับ สามพัน ถึง สี่พัน อันนี้ก็ยังมีแต่ bot อยู่ดีนะครับผมอ่า สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย นี่อ่าเริ่มเจอคนแล้วเนี่ยเริ่มมีคนแล้ว แต่ผมบอกก่อนเลยนะ bot เกมนี้สามารถยิงคนตายได้นะครับถ้าเราไปยืนง่อยๆให้มันยิงเนี่ยโดนยิงตายแน่นอนนะ rank ต่อไปครับผมเป็น rank Platinum นะครับ ห้าพัน ถึง หกพัน คะแนนนะครับ อันนี้จะไม่ค่อยเจอ bot แล้ว แต่ก็ยังมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม rank ต่อไปครับเป็น rank เพชรนะ หกพัน ถึง เจ็ดพัน นะครับ อันนี้เนี่ยไม่เจอ bot แล้วนะ แต่ก็ยังมีตี้สองตี้แค่นั้น แล้วก็เราจะเจอพวก Predator Master อย่างนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเรา rank เพชรเราจะไปเจอ rank Plat rank Gold อะไรอย่างนี้ก็มีบ้าง แต่ว่า Predator ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าห้องนั้นเราโชคดีหรือโชคร้ายนะครับ ถ้าเราเจอพวก rank Master Predator เนี่ยเราก็เตรียมตัวไว้เลยว่ามันจะไม่ค่อยเจอ rank Gold แล้วนะจะไม่เจอไม่ค่อยเจอ rank Gold rank Plat แต่ถ้าเกิดในห้องไม่มี rank rank Gold rank แต่ถ้าเกิดว่าในห้องไม่มี Master ไม่มี Predator งั้นนั่นก็แปลว่าเราเจอ rank Plat กับ rank Gold นะครับ เราจะเป็น rank ที่สูงที่สุดประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดเราขึ้น Master เนี่ยเราจะเจอทุก rank เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Predator ไดไม่ว่าจะเป็น Predator เพชร Platinum อะไรอย่างนี้ เราจะเจอมั่วซงไปหมดเลยนะครับ ส่วน top ห้าร้อยครับ Predator อันนี้ก็จะเจอทุก rank เลย เจอ Master เจอเพชร เจอ Platinum ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมเอ้ยผมอยู่ Platinum เองทำไมผมเจอ Master ด้วย ผมเจอ Predator ด้วย มันเป็นเรื่องปกติของเกม เอ พี เอส ไม่มันเป็นเรื่องปกติของเกม Battle Royale อยู่แล้วนะครับ เราต้องเจอ rank สูงๆนะ เพื่อที่จะผลักดันเราขึ้นไปด้านบนนั่นเอง ถ้าเราเจอแต่ไก่อะเราก็จะไม่เก่งขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ rank ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ห้า เทคนิคนะครับผม เทคนิคแรกเลย เราต้องกดกับเพื่อนนะ ไม่ก็สุ่มแชทโลก แชทโลกเนี่ยบางคนบางคนมองข้ามแชทโลกไปนะครับ เพราะว่า มันแบบ หลายคนก็คงแบบเจอประสบการณ์ที่แย่ๆมานะครับ แต่ว่าแชทโลกเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไว้ใจได้นะ เจอคนเล่นเป็นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับ ส่วนจะเจอ toxic ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แน่นอนครับเราห้ามกดสุ่มโซโล่ไปเด็ดขาด เพราะว่าถ้าเราสุ่มไปเนี่ยอาจจะเจอผู้เล่นยอดแย่ หรือว่าเจอ bot อยู่ในทีมเดียวกับเรา หรือว่าจะเจอคนที่แบบ toxic แบบอยากมาด้วยกันแต่ว่าขอแยกไปโดดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะเจอคนยังไงนะครับผม แล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่เราที่สำคัญที่สุดเลยคือเพื่อนเราเนี่ยที่เรากดสุ่มจากแชทโลกมาเนี่ยเราต้อง หาตี้ที่เขาเปิดไมค์คุยกับเราเข้าไปแล้วก็สวัสดีครับ ชื่ออะไร เล่นตัวไหนอะไรยังไงเราก็พยายามแนะนำตัวเองนะครับ ว่าเราเล่นตัวอะไร นะครับ สองเลยนะครับผมนะมาเรื่องที่สองแล้ว เราต้องเลือกตัวละครที่สามารถดูแลตัวเองได้นะครับผมเช่น อ่าเช่นตัว Octane Wraith Fade Pathfinder อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งแน่แน่แน่นอนเลยเราต้องเลือกตัวเร็วๆเนี่ยสองตัวนะครับ ที่สามารถเข้าออกไฟได้สองตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยแนะนำเป็นตัว support นะครับ เช่นอ่า Bloodhound Bloodhound เนี่ยสำคัญมากๆเลยในทีมเนี่ยผมแนะนำให้ต้องมีสักสักคนหนึ่งอะนะ แน่นอนเลยว่าต้องมีสักคนหนึ่งต้องเล่น Bloodhound ถ้าถ้ามาเป็นตี้อะนะ โอเค ก็เรื่องที่สองก็จบไปนะครับ ประมาณนี้นะ มาถึงข้อที่สามนะครับ เราต้องเลือกโดดเมืองที่ไกลจาก ไกลจากต้นน้ำอ่ะเนี่ยอย่างเช่นเพื่อนติ๊กตรงนี้เราจะไม่โดดนะ เราจะไปโดดนู่นเลยเนี่ยถ้าถ้าตรงนี้นับจากตรงนี้เนี่ยลงกันเนี่ยไกลที่สุดแล้ว เราก็จะโดดลงกันนะครับ หรือไม่ก็ริมผา บ่อน้ำพุร้อนสามเมืองนี้ถ้าดูจากในแมปเนี่ยผมแนะนำแค่สามเมืองนี้นะครับผมนะ เมืองอื่นผมไม่แนะนำเลยเพราะว่ามีคนแน่นอนนะแถบนี้ จุดเกิดเหตุระเบิดก็ลงได้นะ แล้วแต่นะครับผม แล้วก็เวลากระโดดนะครับ ผมแนะนำให้เรา มุดด้วยนะ ดูความเร็วเวลาโดดธรรมดาแบบไม่มุดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสาม แต่ถ้าเรามุดนิดนึงปุ๊บ ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วเนี่ย เราก็มุดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะโดดเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะ การที่เราลงมาแล้วเราได้ปืนก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ เราอย่าเราเลี่ยงพวกเมืองต้นน้ำนะ เราจะไม่ลงเมืองต้นน้ำเลย เช่นเมืองที่แบบ อยู่ใกล้ๆเครื่องบินแบบเครื่องบินบินมาปุ๊บแม่งกดโดดรัวๆเลย เพื่อที่จะแบบกูจะโดดแล้วกูจะโดดแล้วเลือดกูร้อน อันเนี้ยคือลงไปเนี่ยโอกาสลบแต้มเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยแบบห้าสิบห้าสิบเลยเราลงไปเนี่ยแม่งใครเจอปืนก่อนยิงก่อน อันเนี้ยผมไม่แนะนำเลยนะไม่เอาแบบนี้ไม่เอาเพราะว่าถ้าเราแตกแตกแตกตี้แรกเนี่ย โอ้แต้มลบเยอะมากๆนะครับ
ขอแตกนะฝั่งตรงข้ามอ่ะ ฝั่งข้าม เห็นอยู่เว้ย
เราเจอทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนี่
เข้าสี่ห้า ไหนวะ
ข้างล่างเอ้ย
อีก
โอ้ยเฮียไม่มีปืน โดนแล้วกูโดนแล้ว แล้วมันมีชีฟ้าด้วยนะ สลิงไปแล้ว ว่าลบเยอะ
โอ้โหคุณ
ว่าลบเยอะว่าลบเยอะ เฮ้ยปืนมึงดีกันจังวะ โดนยิง
ยี่ติกเลยช่วยดิ
เอื้อโอ้โหเหี้ย
เหี้ย
สุด
มาถึงข้อที่สี่นะ ข้อสี่นี้ก็คือการเลือกเล่นปืนนะครับ ช่วงแรกที่เราโดดลงมาเราจะเจอปืนที่แบบ กะโหลกกะลามากนะผมไก่กามาก ปืนที่จะเจอก็จะประมาณนี้เลยเนี่ยสองปืนเนี่ยเจอบ่อยมากๆนะ เวลาเราโดด ลงไปเนี่ยเราผมแนะนำให้เรามาฝึกเล่นนะครับ ไม่ว่าเราจะแบบเราจะไม่ฟาร์มจนหาปืนได้เพื่อหาปืนที่ถนัดเพื่อที่จะไปเล่นนะ เราต้องเล่นปืนที่เรามีอยู่ให้ได้แล้วเสร็จเราหยิบปืนได้ ถ้าเรารู้ว่าในเมืองมีคนนะ เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนหรือว่าต้องรีบไปเล่นกับเพื่อนนะครับ ยังไงก็ต้องเล่นกับเพื่อนก่อน แนะนำให้ฝึกเล่นครับ เล่นไม่ยากปืนพวกนี้ เล่นไม่ยากครับ ปืนพวกนี้เล่นง่ายๆ แล้วมันเป็นมันเป็นปืนที่แรงด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยมันเป็นปืนพกแต่ว่ามันไม่แรง มันมันเป็นปืนที่แรงนะครับ เล่นให้ได้หลากหลายนะครับ เล่นพยายาม เล่นให้ได้ทุกปืนอะ แล้วก็นะผมแนะนำ ทีมหนึ่งต้องมีมือ snipe หนึ่งคนนะ แล้วก็ snipe ที่ผมแนะนำเนี่ย แนะนำเป็นปืน Longbow แล้วกัน snipe snipe เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่ามันยิงค่อนข้างที่จะช้า ถ้าเป็น Longbow เนี่ยเคาะป๊อกป๊อกป๊อกแป๊บเดียวแตกนะครับ ข้อที่ห้านะผม ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือ ทีมเวิร์กนะ เวลาเราจะบวกกับตี้อื่นเนี่ย หรือจะ jam fight เนี่ย เราต้องนัดกันก่อนว่า เอ้ย เนี่ยเดี๋ยวกูจะเอา Wraith นะเนี่ย Wraith อยู่ข้างหน้า เอา Wraith ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเอา Bloodhound ต่อ Bloodhound ค่อยเอาที่หลังนะ เอา Wraith ก่อนอะไรประมาณนี้ ถ้าเราทีมยิ่งทีมเวิร์กเท่าไหร่เราก็ได้เปรียบ ยิ่งเรายิงช่วยกันยิงเท่าไหร่มันก็ยิ่งน็อกไวขึ้น ซึ่งเกมนี้ผมบอกเลยว่า ไม่สามารถเดินไป เอ้ย ปุ้ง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 โอ้โห แม็กเดียวหายอย่างเงี้ย โอกาสเป็นค่อนข้างที่จะยาก ถ้าศัตรูไม่ยืนแบบ ยืนนิ่งๆให้เรายิงจริงอะนะ แม็กเดียวหายเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะ แล้วก็สมมติว่าเรารู้สึกว่าเราจะโดนแบบโดนแจมแล้ว เอ้ย เอ้ยทำไมมีเสียงปืนอีกฝั่งนึง เอ้ย เพื่อน rotate ก่อนดีไหม ตั้งหลักก่อนดีไหม แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมา fight กันต่อ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเราโดน โดนแจมอีกทีนึงเนี่ย เรากำลัง fight กับอีกตี้นึงอยู่ ถ้าเราโดนแจมอีกทีนึงเนี่ย เราต้อง rotate ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาบวกใหม่ ไปตั้งหลักตั้งหลักอะไรให้เรียบร้อย ดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็ การ jam fight นะ เวลาเราเห็นเขายิงกันอยู่เราจะไม่แบบ โดดเข้าไปเลยเพื่อที่จะแบบไปแจมแบบนั้น เราต้องค่อยๆตะล่อมตะล่อมตะล่อมเข้าไปนะ นะ เพราะว่าถ้าเราแจมแล้วเราโดดเข้าไปกลางวงเลยเนี่ย แน่นอนว่า ทุกทุกกระบอก ปืนทุกกระบอกจะหันมาที่เราทันทีนะ ซึ่งแจมใครจะแจมก็คิดดีๆนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม ห้า เทคนิค ถ้าใครทำตาม ห้า เทคนิคนี้แล้ว ไม่ขึ้นแรงนะ กด support ผมได้เลยอันแน่หยอกเล่น ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะที่ดูคลิปนี้จนจบถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าใครมีเทคนิคอะไร แนะนำอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผม สวัสดีครับ